เพลงดับเพลงดับ โอ้เพลงหยุดเพลงหยุดเพลงหยุด เอ๊ะไม่หยุดปะ เอ๊ะเพลงก็หยุดปะ
เถียนเถียน
เน็ตเน็ตพอดี
เถียนพอดี
เน็ตพอดีเลยเพลงเลยหยุด
เอาของไหมไม่เป็นไรไม่เอาไม่เสียบอ่ะ
เอ๊ะ เอาเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
สายสั่นที่ใส่น้อง
โอ้เน็ตเน็ตพอดีมันเลยเพลงเลยหยุดไปเนี่ย
ใช้
ครับ รอรอ ไปเรื่องเขาครับ
ครับครับ
มัน
เอ๊ะเน็ตนี่เน็ตพอดี
ครับอินเทอร์เน็ตบ่ดีดีครับอ่าเน็ตเน็ตบ่ดี
เพลงเลยหยุด เน็ตดูนะ
ใส่แบต จากลูกครับเนี่ยแบตจากลูกเนี่ย
ตัวขับเคลื่อนหกลูกตัวเครื่องยนต์สิบสองลูกครับ
แปดสิบสองลูก เออเออ เออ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 ไหม
อ๋อ
เสียบไหม
ครับครับ
ตัวนี้ปักเสียบ
ว่านี่ไหม
บอกปักนั่นเสียบป่ะเนี่ย
เคลื่อนรถ
ครับ
เบิ้งเบิ้งปักปักเสียบป่ะ
หก
มันเสียบมันเสียบ
แล้วก็เครื่องเสียงสิบสองนะ ครับก็เป็นตัวอย่างโอ้ดีๆครับนี่
สนใจอยากเฮ็ดสร้างทำเลยครับในประเทศไทยมีที่เดียว
รถ ครับครับ แล้วโอ้ดีมากดีมากเลยครับเนี่ย
เงินพันนี่เงินนี่อ๋อมีกันแล้วกันเออเออเดี๋ยวมันบ่แม่นบ่แม่นเอาหมอแปลงมาที่ไหน
ครับครับครับ ครับ จอมพลโซลาร์เซลล์
หมอแปลงหนัก หนักหนักที่เสียบแปลงนี่นี่นี่
นะครับ
มันจะมาเสียบหาหาดีกว่า
ครับ เอาไม้ว่าไม้ว่าไม้เพื่อนเนี่ยเอาไม้เพื่อนดู
ไล่มาไล่มาไล่สายมา นี่มึงไล่สายจากตัวนั้นมาสายมีไหน
ครับ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเด้อเดี๋ยวก็แต่งกันเสียแป๊บนึงครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
โมเมนต์โมเมนต์ต้องไล่ไปมันไม่ได้จะไล่นะ
บอสนี่มันมีเสียบได้เนี่ย
เอาวิเดียวมันก็ต้องไล่มา เฮ้ยได้ได้ไปหมอแปลงที่ไหน
ใช้ ใช้แบตเตอรี่ ที่เป็นตัวขับเคลื่อน หกลูกนะครับแล้วก็ส่วนเป็นเครื่องเสียง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นสายแล้ว
อีกสิบสองลูกครับเนี่ย นี่เป็นของ รถแห่พลังงาน ไฟฟ้านะครับจากแสงอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องนี่จอมพลโซล่าเซลล์ นะครับ พอดีมื้อนี้มานะครับ มางานแห่ กฐินนะครับ บ้าน กุดแดงนะครับ หมู่ที่แปดนะครับตำบลบ้านหันอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ ใส่ ล้อทั้งเบิด หกล้อพี่น้องครับนี่นะครับ ล้อขอบสิบห้าพี่น้องนะครับ ขอบสิบห้านะครับ มาดูแบตเตอรี่ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนรถนี่ ใส่ นะครับหกหม้อพี่น้องนะครับหกหม้อ นะครับเป็นขนาด นะครับสิบสอง โวลต์นะครับร้อยแอมป์นะครับสิบสองโวลต์ ร้อยเอ็มแอมป์นะครับ เป็น นะครับเป็นดอก ดอกเบส สามดอกที่พี่น้องครับนี่สามดอกแล้วก็ดอกเสียงกลางอีก สิบดอกแล้วก็ฮอน นะครับฮอนอีก สองแล้วฮอนโหลดสองพี่น้องนะครับนี่ อันนี้คือข้างหลังพี่น้องนี่นะครับ ข้างหลังจะเป็นเบสเบสสาม นะครับกลางสิบนะครับฮอนสองแล้วก็ฮอนโหลด อีกสองนะครับนี่ นะครับชุดที่เป็น ชุดที่เป็นแบตเตอรี่
สองสามสี่
นะครับชุดที่ชุดที่เป็นแบตเตอรี่
หนึ่ง สองสามสี่
แบตเตอรี่เครื่องเสียงเนี่ยใช้สิบสองหม้อพี่น้องสิบสองหม้อ นะครับส่วนที่เป็นขับ
อยู่ในโฮมอยู่ในโฮมครับเลย
ขับเคลื่อน
โอ้
รถยนต์ ครับ
โอ้
อีก
โอ้เจ้าพี่
หกหม้อนะครับ
ขอไปครับอ่ารถคันนี้ใส่แดดครับ ฮะ อยู่ในโฮม เอาพี่เอาพี่
พี่น้องที่เคารพครับ เราก็จะทำพิธีเหาะแห่เวียนประทักษิณนะครับรอบศาลาการประเรียน ขอให้พี่น้องทายกไทย
เดี๋ยวยึดถอยรถพี่น้องถอยรถไปใส่แดดนะครับเพราะว่าใช้ พลังงาน จากแสงแดดโซลาร์เซลล์ครับเนี่ยนะครับ
จาก ก็วัดวัดใหญ่ก็มาถึงแล้วมาบันทึกภาพให้เรา นะครับมารวมกันเลยครับถือแล้วมารวมกันเลย
ข้างหน้าก็จะเป็น ดอก เบสสาม
มาเด้อแถวพ่อถือฉันมามาตั้งแถวเลยพ่อ
สามตู้นะครับ เสียงกลางอีก
ถือไม้กวาดไม้กวาดตากไม้อะไรเนี่ยถือมาเลยครับ
เสียงกลางข้างหน้าอีก สิบดอกครับพี่น้องแล้วก็เป็นฮอนอีก
บริวารกฐินทั้งหมดถือมาครับพอมามา
ฮอนอีก สองตัวครับเนี่ย
รวมกันเลยครับมารวมกันตอนนี้เราตั้งแถวแล้วก็จะเวียนประทักษิณรอบศาลาสามรอบ
รถ รถแห่จอมพลโซล่าเซลล์นะครับ
ถึงจะทำพิธีทอดถวายนะครับ
ทั้งรถและเครื่องเสียงใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง
นี่แม่มาถือหมอนถือนั่นมาแม่ อ่า
ครับแบตบ่ดีไอ้สถานเน็ตบ่ดีเด้ครับครับ
ฮะ
สถานเน็ตบ่ดีมันหลุด
เดี๋ยวมันดูมัน
ครับครับ อ๋อใช้ระบบการปรับ โอ้แอปใช้แอปปรับเลย โอเคครับประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยก็ประมาณในเทสแบบเนี่ย
ประมาณห้าแสน
ประมาณห้าแสนเนาะ
ทั้งรถปั๊มเลย
อ๋อโอเคมื้อนี้มื้อนี้มันรับงานเท่าไหร่เนี่ยมื้อนี้
รับงานสามพัน
สามพันห้าเอาเพียงครับมาซอยพี่น้องเขา
เราจะเราลูกค้าโซลาร์เซลล์มันหลาย
งานบุญงานบุญ โอเคครับครับเป็นเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างเนาะ
พี่น้องครับจะ มาทางนี้
หัวเราว่ากระท่อนไปไหนนี่ เอาเอาตัวไม้ไปแล้ว
ทำหวานมันจะเป็นทันเลย
เออครับครับอ่ะ
เอาไปหลายตัวเอาตัวได้ดีตัวนั้น
โอ้ดังอยู่
บอมไอ้ไม้หวานเนี่ยใส่เบิดมือครับ
ไม่ไม่ดีเอาแบตแบต
ไม้ตัวนั้นใส่เบิดมือหวาน
เอาทานทาน
ไม่รู้จักว่ามันจะใส่ไม้ตัวเดียว
ในระหว่างที่เรารอป้ายรอทองถุงทองนะครับผมขอให้ทุกคนนะครับ
แล้ว โอ้ดังดังดัง ไอ้ข้างหลังเบส ขนาดเท่าไหร่เนี่ยยี่แปดหรือยี่สิบเอ็ดนิ้ว
เท
เบสข้างหลังอ่ะ
ขอให้ทุกท่านนะ
สิบแปดหมดแล้ว
สิบแปดนะข้างหน้าก็สิบแปดนะ
ครับตั้งขบวนนะครับผม
สิบแปดเบิด
อ๋อสิบแปดเบิร์ดอ๋อครับครับเห็นดอกเป็นไง
ขบวนแรกเป็นขบวนธงครับ ขบวนแรกเป็นขบวนธง
ข้างหลังเบส
ขบวนที่สองก็จะเป็น
เบสสาม
แอมเนี่ยมื่นวัดวันนี้น่ะ
ผ้าไตรของเจ้าภาพนะครับผม
นี่ แอมหมื่นบาทเจ้เนี่ย
แอมมื่นวัดวันนี้นี่
แล้วก็ขบวนที่สามจะเป็นขบวน
อ๋อ
<laughs> ว่าธรรมดาดิเปิดยากแล้วหน่อยเลยดิ
ของวัด ลูกศิษย์สายานุศิษย์วัดพระธรรมกายสากลครับ
จากตัว แอมแอมจะจากตัวเนี่ยสามหรือสี่
หลังจากนั้นก็จะเป็นผ้าไตรนะครับ
โอ้หลายครับสิบสิบเอ็ดโต
สิบเอ็ดตัวแอมเนี่ยนะโอ้
ผมตามหลังนะครับผม ที่เป็นบริวาร
ครับครับ
ตัวละพันห้าร้อยวัตต์อ่ะ
กฐินและหมอนนะครับ
นะอ๋อพัน
นางฟ้อนนางรำก็
ประมาณเกือบหมื่นอ่ะเก้าเก้าพันกว่าเก้าพันกว่า
นะ
ถ้ามีก็อยู่
วัตต์
ไอ้ใช่ใช่ tower ครับ
ด้านหลังนะครับผม
ทั้งเบิดเนี่ยสิบเอ็ดตัวจีเนี่ย
เพราะว่าได้ยินข่าวว่ามีจ้าง
สิบเอ็ดตัว
ดนตรีมานะครับผู้มีศรัทธานะครับผมก็
ครับ มันไอ้
กินไฟนี่
อนุโมทนาบุญนะครับ
เหลือเฟือป่ะเนี่ย
ประมาณสิบห้าแอมป์
สิบห้าแอมป์จีเนี่ย
ตั้งตั้งแถว
อ๋อสิบห้าแอมป์
กินไฟสิบห้าแอมป์
พร้อมแห่
ครับครับสิบห้าแอมป์
ค่ะใช่ อ่าปัดหัก
โซลาร์เซลล์นี่ผลิตได้ประมาณสิบแอมป์
ปัดหางนะพี่ ด้านซ้ายมือผมครับปัดหางมาด้านนี้หันหน้า
แต่ว่ามันก็คือชาร์จเข้าไปในหม้อ
อ๋อ
ด้านหันหน้าไปหาศาลา
หม้อมันเต็มไหมเรา
จอมพลโซลาร์เซลล์นี่ตัวจริงมั้ครับนี่ตัวจริงมั้เนี่ย
ครับผมจัดระเบียบแถวนะครับผมสามแถวครับ
ครับจริง
ตัวจริงนะ
ผมสามแถว
อย่ามาโชว์เกี่ยวกับพลังงานธรรมชาติ
นี่คือนี่คือโอเคโอเค
อ่าส่วนผ้าไตรนะครับเจ้าภาพครับผมเจ้าภาพถือผ้าไตรนะ
รถนี่สิบ่ควันมันทะ
นะเออ
ครับ
บ่มีควันบ่
มา
อยู่ด้าน
ครับครับ
เข้าดัง
หลังครับด้านหลังนะ
รอ
บ่มีเสียงรบกวน
ครับครับ
ครับ
เป็นพลังงานสะอาดนะ
ไม้กวาดอยู่ด้านหน้านะครับผมอ่า
พลังงานสะอาดนี่คือจอมพลโซลาร์เซลล์ตัวจริงเสียงจริงเนี่ย
ไตรนะครับเจ้าภาพผ้าไตรอยู่
ถ้าเตรียมไม้มาก็คือเอา
อ่าข้างหลัง
นะ
ไม้ไว้ข้างหน้าครับเครื่องรับมันน่ะอันนี้อยู่ในหันมันรับบ่ได้ดี
ครับโอเค สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
จากนั้นยังไงเตรียมตัวเปิด
ครับครับ เออเปิดเปิดอ้อมแฮ
อ่าให้ผู้เดียวกัน
แฮรอบศาลานะ
ไปนั่นนึง
แฮรอบศาลาเอาเอาเอากระจอดอยุ่นินว่าเครื่องเสียงอ่ะ
ครับ
จอดอยุ่นี่แหละ
ท่านเพิ่นใส่ไม้ก็ต้องไปจอดขึ้นเลย
ที่เออครับนะ
แต่ทุกคนเนี่ยมันใส่ไม้คือมีเครื่องอยู่เนี่ย
อ่า
ข้างในเพิ่น
ข้างในมีอยู่ครับมีอยู่ เป็นได้ใส่ว่าข้างในครับเดี๋ยวดูครับดูกันกัน ครับเดี๋ยวกลับบ้านตลาดทรายวันที่สองสามพฤศจิกาอันนี้บ้านคุณแดง จอมพลโซลาร์เซลล์ได้ยินแต่ซื้อนี่ครับตัวจริงเสียงจริงนะ
คือเน้นหนักเรื่อง เรื่องพลังงานอันนี้โซลาร์เซลล์
นะโอ้ดีมากครับดีมากครับเพราะว่า
ถ้าไปจอดนี่ครับสูบน้ำของน้าได้สบายนะสองแรง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ
ครับ
พี่น้องบ้านเฮาซุมีกา นะครับ
ลูกค้าหลาย
ใส่ใส่ระบบโซลาร์เซลล์หลายๆนะครับนะครับ
โอเค
พลังงานอนาคต
โอเค
นี่เป็นแบบอย่างตัวอย่างของพลังงาน รถแห่คันแรกวะเนี่ยคันแรกของ ของเขตนี่วะเนี่ย
ของของของประเทศไทย
ของประเทศไทยเลยวะเนี่ย
ครับถ้าถ้าแบบนี้ของประเทศไทย
อ๋อถือว่าเป็นแบบนี้นะ
ครับ
ครับครับบ่ค่อยเห็น
แต่บ่มีแล้วก็บ่ก็เราก็บ่มีคนกล้าเฮ็ด
บ่มีครับ ครับ
เพราะเขากลัว แต่ผมเรียนมาดิ
อ๋อ นะ
บ่กลัวละอ๋อเรียนมา
โอเคครับผม
ทุกอย่างลงตัวหมดเลย
ครับครับครับ
เมื่อกี้ไม่เก่งแต่ว่าลืมไปว่า มันจะใต้ต้นไม้
เออทำไมมาเออมันแดดแดด
คันใต้ไม้เนี่ยมันใต้ใต้จากแดดตรง
แดดตรง
ไม่ได้เตรียมตัวมา
ตั้งตั้งสามแถวตั้งสามแถวถึงจะสวย
ครับนี่ จอมพลโซลาร์เซลล์พี่น้องนี่ตัวจริงเสียงจริงนี่
สามแถวเนาะเวลาเดินต้องห่างกันหนึ่ง
นะผู้ใดสนใจเนี่ยก็ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกหก
เก้านะครับผมห่างกันหนึ่งเก้าหนึ่งเมตรนะครับเวลาเดินนะครับผมจะสวยงาม
สี่เก้าหนึ่งหกนะ ครับครับอ่ะ เชิญเชิญเชิญ